TAR Sport ภูมิใจนำเสนอทฤษฎีบ้าบอคอแตกจะเป็นอย่างไรเมื่อคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจับจอยบังคับหุ่นยนต์เพื่อปกป้องโลกอันนี้ทฤษฎีเท่านั้นนะครับไม่มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยและก็เพื่อนๆก็คะยั้นคะยอถามเหลือเกินและผมก็ทำคลิปคิงไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยเอาทฤษฎีนี้มาพูดคุยกันเล่นๆครับถ้าหากเพื่อนๆชอบใจกับทฤษฎีที่ไม่น่าจะเป็นความจริงแบบนี้แล้วก็เปิดมาดูเพื่อเปลืองเน็ตอย่างเดียวล้วนๆเลยไม่ได้มีสาระใดๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับบ้าบอคอแตกไปพร้อมๆกัน <laughs> นี่ช่องนี้นี่อธิบายแบบชัดเจนเลยครับว่าเพื่อนเสียค่าเน็ตฟรีแน่นอนไปก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับตอนนี้คิงอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรก็ขอมาตอบณที่นี้เลยทีเดียวครับจะได้เป็นการรวมคลิปแล้วก็ให้คลิปมันยาวๆอ่ะผมพูดตรงๆเลยคิงณปัจจุบันหลังจากที่ช่วยไซตามะในการหาน้องมานาโกะนะครับซึ่งหาได้เพียง3ช่องเท่านั้น3ช่องในที่นี้ก็คือ3ช่องการ์ตูนมังงะนั่นแหละครับเพื่อนๆเป็นการเซลแฟลชประกายแสงด้วยครับที่หามาทั้งสัปดาห์หรือหามานานนานแสนนานแต่ก็ไม่เจอน้องมานาโกะสักทีครับตัวของแฟลชประกายแสงเนี่ยถ้าเข้าป่าเนี่ยไม่ต้องตามหาใครหรอกครับหาทางออกของตัวเองให้เจอก็พอแล้วหลงทางเป็นชีวิตจิตใจนะคนที่มีดาบอย่างเขาเนี่ยส่วนถ้าจะชวนไซตามะในการหาอีกคนหนึ่งก็น่าจะหลงพอๆกันครับแต่โชคดีที่ไซตามะนั้นมีตัวช่วยอย่างคิงคิงก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไซตามะนะครับพอที่จะช่วยได้แต่คิงนั้นก็หาน้องมานาโกะภายในช่วงเศษเสี้ยวไม่กี่ครึ่งวันไม่ถึงครึ่งวันเลยนี่คือสเกลของความโชคดีครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคิงได้ไปเจอกับน้องมานาโกะก่อนแล้วครับลักษณะใกล้เคียงกับที่ไซตามะต้องการให้ช่วยหาคิงก็นึกออกทันทีครับว่านั่นน่าจะเป็นน้องมานาโกะและมันก็เป็นจริงด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของคิงเองก็หายสาบสูญไปเลยครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าคิงอยู่ที่ไหนถ้าตามไทม์ไลน์ของโลกเป็นจริงอย่างพวกเราอยู่กันเนี่ยคิงหายไปเป็นปีแล้วครับน่าจะเจอคิงครั้งสุดท้ายเนี่ยขออภัยด้วยผมขี้เกียจไปรื้อหา story นะครับแต่ว่าก็เดาคร่าวๆว่าคิงหายไปราวๆเดือนพฤศจิกาปี 2023 นะครับปี 2024 เนี่ยไม่ได้เจอคิงเลย <laughs> คือตัวที่คิดถึงมากๆนะฮะแล้วก็หายไปเลยอีกตัวหนึ่งที่หายไปตั้งแต่ปี 2024 ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เจอเขาก็ไซตามะละครับอีกตัวหนึ่งที่พาน้องมานาโกะไปกินราเมงคนนั้นเรายังพอรู้นะครับแต่ส่วนคิงนี่ก็หายไปไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าก็จะมาบอกว่าเขาอยู่ที่ตรงนี้ครับตัวของคิงเนี่ยหลังจากที่มาช่วยไซตามะและหลังจากที่เขาได้ไปเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับในหลายช่วงนั่นก็คือการที่อตอมิกซามูไรมาทดสอบกับตัวเองแล้วก็สถานการณ์อื่นๆด้วยอย่างเช่นการไปเจอกับพวกมนุษย์ประหลาดคิงก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดศึกสมาคมมนุษย์ประหลาดคิงก็เป็นตัวตึงที่ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางเหล่ามนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรซึ่งตัวเองก็อยากจะหนีเหลือเกินแต่ก็หนีไม่ได้ขาก้าวไม่ออก และอะไรอีกหลาย ๆ อย่างครับคิงก็กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสักวันหนึ่งฉันจะไม่รอดแน่คิงก็เลยพยายามที่จะฝึกตนเองครับแต่การที่จะฝึกตนเองของคิงนั้นมันต้องเริ่มจากศูนย์แล้วก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในอนาคตซึ่งมันจะแข็งแกร่งได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าดูท่าจะเป็นคนธรรมดาด้วยแค่โชคดีเท่านั้นคิงเลยพยายามจะหาอาจารย์ครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครกล้าสอนคิงเพราะคิดว่าคิง แข็งแกร่งกว่าตัวเขาอาจารย์บ้าที่ไหนจะอ่อนแอกว่าลูกศิษย์เป็นไปไม่ได้เลยไม่กล้าสอนคิงฮะคิงเลยท้อแท้ใจแล้วก็มาบ่นกับไซตามะด้วยนะและแน่นอนครับตัวของคิงเองก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วพึ่งไซตามะไซตามะก็สอนไม่ได้นะแล้วก็ไม่รับลูกศิษย์ด้วยตัวของคิงเองก็เลยฝึกความแข็งแกร่งด้วยตัวเองครับในวิธีการแบบไซตามะวิดพื้น100ครั้งซิทอัพ100ครั้งลุกนั่ง100ครั้งและวิ่งวันละ10กิโล 3 ปีนะคิงไม่ต้องเปิดแอร์ด้วยอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับก็เอาใจช่วยคิงว่าคิงจะสามารถแข็งแกร่งอย่างไซตามะได้หรือเปล่าหรือขั้นแรกคิงจะต้องโกนผมก่อนอ่ะไม่มีสาระแล้วมาเรื่องที่มันไม่มีสาระยิ่งกว่าครับนั่นก็คือคำถามที่ตัวของเพื่อนๆเองสงสัยและอยากจะรู้มากๆเลยถ้าหากตัวของคิงเองจับจอยบังคับหุ่นยนต์จะแข็งแกร่งขนาดไหนในเมื่อตัวของคิงเองเนี่ยจับจอยทีไรเนี่ยสุดยอดเวอร์วังอลังการงานสร้างในความแข็งแกร่งและความเก่งครับแม้แต่ตัวของไซตามะเองก็ไม่สามารถต้านทานไว้ได้และการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ภาพจำลองนะครับนั่นก็คือการใช้ภาพจำลองโฮโลแกรมหรือการใช้โหมดจำลองการต่อสู้ด้วยเกมนะครับจากศิลปะการต่อสู้ของผู้สู้จริงๆหรือถ้าหากผู้สู้ไม่ต้องการทำแบบนั้นจับจอยบังคับแทนก็ได้ครับซึ่งคิงคือแชมป์ปีล่าสุดการบังคับจอยของคิงเนี่ยสามารถเอาชนะซุยริวได้จนซุยริวนั้นคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตัวละครตัวนั้นไม่มีทางที่จะใช้จอยในการบังคับและเก่งขนาดนี้ได้ต้องเป็นการต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงและก็เป็นคนที่เหนือกว่าซุยริวจนซุยริวไม่สามารถใกล้เคียงได้เลยครับต้องเป็นระดับปรมาจารย์นะเพื่อนๆสุดจัดขนาดนั้นกลับมาที่ความสามารถของคิงครับในการบังคับหุ่นยนต์ถามว่าทำไมตัวของคิงเองสามารถบังคับตัวละครเอาชนะซุยริวได้มันก็อยู่ที่ตรงนี้ครับคิงนั้นเปรียบเสมือนว่ามีฮาคิสังเกตนะครับสามารถรู้ล่วงหน้าได้ก็เลยสามารถกดจอยล่วงหน้าไว้ได้ครับคนที่เก่งอย่างไซตามะเนี่ยมีความเร็วอย่างมหาศาลแค่เศษเสี้ยววินาทีก็สามารถกดจอยได้แล้วแต่มันยังไม่เก่งพอเข้ากับคนที่รู้ล่วงหน้าอย่างคิงได้ คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร มันไม่มีทางเลยสำหรับคนที่เร็วที่สุดอย่างไซตามะจะสามารถเอาชนะคนที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างคิงกด combo ต่อเนื่องได้ถึง 99 ช็อตโดยที่ไม่พลาดเลยและไซตามะไม่สามารถทำอะไรได้เลยจอยค้างไปเลยเพื่อนๆเพราะคนมันเก่ง เก่งน่าสะพรึง คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร พูดไปก็ไม่รู้จะกลัวเลยจะหัวเราะดีเพื่อนๆ และเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่าเอ๊ะไอ้อย่างวะพูดอะไรวะก็เพื่อนๆผมบอกเพื่อนๆแล้วไม่มีสาระใดๆล้วนๆเลยเพื่อนๆเปลืองค่าเน็ตล้วนๆเลยใครที่ดูมาถึงตรงนี้นี่ก็เสียค่าเน็ตไปหลายบาทแล้วนะครับสงสารตัวเองและเวทนาตัวเองเด้อ <laughs> บ้าบอคอแตกนี่ก็ทนฟังมาถึงตรงนี้ได้นะผมก็บ่นคุณและผมก็บ่นตัวเองนะครับที่พูดมาถึงตรงนี้ได้เหมือนกัน มันเป็นบทที่หลายๆคนอยากจะเห็นครับเพราะว่ารู้ความสามารถของคิงแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็รู้ดีครับว่าตัวของคิงเองถ้าหากมาจับจอยบังคับหุ่นยนต์แบบนั้นเนี่ยตัวของคิงจะแข็งแกร่งเอามากๆใครล่ะที่จะเป็นคนสร้างหุ่นยนต์ตรงนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับถ้าหากมันมีบทแบบนี้จริงๆถ้าอาจารย์วันโดนแฟนคลับอย่างพวกเราคะยั้นคะยอให้ใส่บทแบบนั้นให้กับคิงเนี่ยมีหลายครั้งนะครับที่ตัวของอาจารย์วันเองตามใจแฟนคลับแต่อาจารย์วันเองก็สามารถแต่งเนื้อหาต่อเนื่องได้อย่างเนียนตาเพื่อนๆถ้าหากอาจารย์จะใส่มาจริงๆนะมันก็จะทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับและไม่ใช่แค่แฟนคลับคนไทยเท่านั้นเป็นแฟนคลับทั่วโลกเลยที่อยากจะเห็นว่าคิงจับจอยแล้วก็บังคับหุ่นยนต์ไปจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดถ้าเป็นแบบนั้นครับมันจะการันตีคนที่อยู่ในโลกของวันพันแมนคิดว่าคิงแข็งแกร่งเกินไปจนไม่อยากจะออกไปต่อสู้จริงๆก็เลยบังคับหุ่นยนต์แบบชิวๆอยู่ที่บ้านแต่ก็ยังแข็งแกร่งเช่นเดิมคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร พอแค่นี้เหอะครับเพื่อนๆเปลืองเน็ตพอแล้วบ้าบอคอแตกเนี่ยเพื่อนๆก็อดทนฟังมาถึงตรงนี้ครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับถ้าหากตัวของคิงเองจับจอยบังคับหุ่นยนต์ออกไปต่อสู้หรือปราบปรามพวกมนุษย์ประหลาดหรือสัตว์ประหลาดในโลกของวันพันแมนจะแข็งแกร่งขนาดไหนเพื่อนๆลองอธิบายแล้วก็เล่าให้ผมฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เปลืองเน็ตพอแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ปิดคลิปเร็วๆเพื่อนๆเปลืองเน็ต